สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่ครับน็อตมาแล้วครับผมฟรึบ ดูดิต้นไม้ยังเต็มรถอยู่เลย นี่ครับผมเอามอเตอร์ไซค์มา นี่ครับ เสียน็อตล้านโลนะครับผม เสียน็อตล้านโล
เอาครับของฝากครับผมของฝาก
ของฝากนะครับผม เบิ้งที่น็อตมีต้นน้ำงามน็อต
อยากว่า
เบิ้งที่น็อต ดูครับมีแต่ต้นสวยๆครับ ทุเรียน สิบห้าต้นนะครับผมใส่หน้ารถมาเลย นี่ครับ อะไรของมันวะเนี่ย เกตวัดวัดอะไรบ้างวะเนี่ย นี่มีเครื่องเสียงครับคันนี้ครับ เสียน็อตล้านโลนะครับผม เป็นอย่างน็อต หน้ามันคือร้อยแต่วะ
เอายก
ส่งนี่บ่
ยกนิ้วหนึงเดี๋ยวมันลอยแล้ว น้ำมันมันเยอะ ยังเปลี่ยนซีลไปแล้วอะ เปลี่ยนซีลตัวหนอกไปแล้วยางมันเป็นเดียวสองเลย
มันมันขังหรือเปล่า
ยางมันเกินมา
นี่นะครับเวลาเราจอดรถนะครับก็จะเช็ครถนะครับผมดูยางดู พวกเพลาดูอะไรนะครับว่ามีรอยเยิ้มมีร้อนมีอะไรไหมนะครับ นี่
ถ้าเบรกนะห้องหอน
ฮ้อนบ่
บ่
บ่ฮ้อนแล้ว
หอนเลย
บ่ได้เบรกเนาะมันก็ได้มาเบรกเข้าปั๊มนี่เนาะมันสิฮ้อนได้จั่งใด
หอนก็ก็รอหลัง
อืม ตอนนี้อยู่ปั๊มปตท.สุวรรณนะครับผม มุ่งหน้าสู่ร้อยเอ็ดนะครับ เสียน็อตล้านโล เป็นอย่างน็อต ฮะ ไม่ได้ห้ากาวบ่
บ่เปลี่ยนแต่ซีลซื่อ
โอ้ยท่ากาวไปน้ำ
ว่าว่า
ท่ากาวบางๆ
ไม่กล้าครับ
ถ้าบ่ท่ากาวมึงก็ต้องตัดโปรเกนใส่ โปรเกนกระดาษใส่
ว้ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นะหอนเหาะ
นี่ครับเป็นกุ้งนะครับผม กุ้งแล้วก็หมึกนะครับ เป็นกุ้งแล้วก็หมึก เป็นกุ้งแล้วก็หมึกที่เดียวนะครับโอ้เสียกมันคือหลายเสียหนอด
เป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
โอ้มือขึ้นเฟอร์นิเจอร์ซื้อซื้อเพิ่มบ่
คือเพิ่ม
บ่ตัว โอ้ขอจักเสียนนะเพียง เสือกกูว่าหลายวะ เสือกกูเสียไปเรื่อยวะ เพราะมีเวลาเข้าตลาดไทยเลย นี่นะครับกุ้ง นี่ต้องใช้ไม้รองนะครับไม่งั้นกล่องกุ้งจะแตก ใช้ไม้รองแล้วก็ไม่อัด ปู เป็นสองชั้นนะครับผม ไม่งั้นกล่องกุ้งจะแตกนะครับ
เรือไม่กินเหรอ
รุดบ่
เหรอ
ต้องนี่เดี๋ยวบ่มีหลุดโอ้สบายแจ๋ว
กินไม่ยัง
เออ แจ๋วแหววแจ๋วแหวว
เอาแล้ว เรื่องหมวกไม่มีหัว
เสียน็อตล้านโลนะครับเดี๋ยวพาดูไมค์รถมันก่อน มีกระจกยังเนี่ย ครับสแกร์ ดูไมค์นะครับผม ดูไมค์ตองเก้านะครับไมค์ตองเก้านะครับดู ไมค์ตองเก้า นี่ นี่มีเกียรติด้วย วัดอะไรมันนักหนาไม่รู้เนี่ย <laughs> ล้านกิโลนะครับคันนี้นะครับเครื่องเดิมนะครับ มีรีแมปมีคันเร่งไฟฟ้านะครับผมคันนี้นะครับ เครื่องเดิมๆยังไม่ทันแกะนะครับผม ล้านกิโลนะครับสุดยอดครับวีโก้ ตัวนี้เป็นวีโก้สามพันนะครับสามพันตัวแรกนะครับผม เป็นสามพันตัวแรกนะครับดู แปลงหน้าเป็นวีโก้แชมป์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี ใหม่ อย่างเบื้องอย่าง อันนี้เสียน็อตใช้เป็นกระทะโปรนะครับผม ใช้มากี่ปีแล้วเนี่ยน็อต
โอ้
สามสี่ปี หนามากครับกระทะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีพิเศษนะครับผมเป็นสีพิเศษนะครับ อย่างหล่อเบิ่งอย่างนะ ซ่องเบิ่งอย่าง
ก็เป็นไฟหรอ โอ้ยเล็บเลย
ก็ละสายกัน
อ้าวเขา นั่งไทยอยู่เลย
ตัว สายย่อ สายย่อเขารู้กันบ่ สายย่อตับแตก อันนี้น็อตลงประมาณตี ตีสามนะครับตีสามตีสี่นะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือระยะทางอยู่ไม่กี่โลก็ถึงแล้วประมาณร้อย ร้อยกว่าโลนะครับประมาณร้อยกิโลเนี่ยร้อยสี่สิบโลก็ถึง
อันนี้เราถ่ายอยู่
เพราะว่าน็อตไปลงที่
แก
อ่าธาตุพนมนะครับผม ธาตุพนม
ไปยังไง
ไปลงที่ธาตุพนมนะครับ นี่แหละรถคอกนะครับไปไหนก็ไปเจอกันที่นู่นที่นี่นะครับนัดเจอกัน วิ่งงานไปเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างนะครับผมรู้จักกันเกือบจะหมดนะครับเพราะว่าสายงานเดียวกันนะครับ ใครมีงานใครมีงานตรงไหนตรงไหนก็โทรหากันนะครับผม เพื่อเราจะได้แชร์งานกันนะครับ เพื่อเราจะได้แชร์งานกัน นี่ยางผมก็หมื่นกว่าโลแล้ว
ทำแบบก็ ออกไว้ข้างนอกไปเรียน
ฮะ
ทำไปแห้งแล้วก็เอาออกไว้ข้างนอกไปตรงทุเรียน
ต้นทุเรียน บ่แล้วนางห้องแอร์มาเลยมันฮ้อนเด้มื้อนี้ อากาศมันฮ้อนเลยใส่นั่นหนารถมา
ว่าเรามันทำไปแห้งแล้วคือว่าเอาออกเอาออกมาไว้แต่ว่าทำแล้ว
บ่ เดี๋ยวมันถึงลม
เสียร่มก็ว่าได้อีก
เออมีแต่งามๆโน่นครับรถคอกอีกหนึ่งคันนะครับป้ายแดงนู่น
อยู่ในห้องแอร์มันถึงร่ม
ป้ายแดงอีกหนึ่งคัน รถใหม่ๆก็เยอะนะครับตอนนี้นะครับ
โอ้แก่ไว้
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับผม น้ำยศติกๆวะน็อต อันนี้เป็นพวกอาหารทะเลนะครับพอลงเสร็จแล้วก็ต้องรีบล้างรถนะครับเดี๋ยวมันจะกัดกระบะนะครับผม เดี๋ยวจะกัดกระบะกัดคัสซีเรานะครับเพราะว่าน้ำจะหยดตลอดทางนะครับ โอ้โห หัวลาก ถังปีเนียม สุดยอด หัวลากถังปีเนียมนะครับ โอเค โอ้โห ซีวิกเติมหมูนะครับตอนนี้
เดี๋ยวหมูแล้ว ไอ้หมูมาเลย
ได้หมูมาใช่เนาะกำลังอยู่โดดเติมหมูครับ มาทานครับ
ขาย ขายหมู ไอ้หมูมา
ได้หมูมาเติมแล้วครับ
ยางจะโลวะเปลี่ยนมาไว้เปลี่ยนเปลี่ยนหัวจะเปลี่ยนไปหลังเลย โอ้ยเหยียบยังมาเนี่ย
เหยียบ ไอ้นั่น มันเด่นหรอ เหยียบหินไอ้เหยียบกระป๋อง เอา เอานี่เงิน ที่ไรเถอะวะไม่บาท
มาเดือนมันสดอะไร
เออกันมันละ เดี๋ยว ซื้อเอ็มลอยกัน พอดีฝากน็อตซื้อของนะครับ เอ็มลอยให้มันกัน น็อต
มันมีหลายกว่านั้นบ่เลย
นี่กระติกแซ่บป่ะล่ะ
นี่นะบอกคือ
ติ๊กพี่ที่บ่
เออ
มาทานดอก
ที่ที่
โอ้สิคิวไอ้น้ำมันรถของเราแต่ว่า เสียน็อตล้านโลนะครับ
มัน ไอ้น้ำมันแบบไหน ไอ้คิว
ไปบ่เข้าห้องน้ำอยู่บ่
บ่บ่ไปไป
ไปเด้อบ่ ไปก็ไปต่อไป เดินทางต่อต่อไป ไป ออกเดินทางกันต่อครับทีนี้ ออกเดินทางกันต่อ ไปเรื่อยๆครับ ดูต้นทุเรียนผม เต็มเลย ผมก็เหลือระยะทางอีกอ่า เก้าสิบกิโลนะครับก็ถึงนะครับ อำนาจเจริญนะครับเก้าสิบกิโลเนาะ ผมตีไปร้อยกิโลก็ถึงบ้าน ถึงบ้านผมก็จะไม่ได้เข้าบ้านนะครับก็จะไปที่งานเลยนะครับผมไปที่บ้านเสือตาบนะครับไปที่งาน บุญงานศพนะครับงานศพ พ่อเสือตาบนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาอวยพรแล้วก็มาแสดงความเสียใจนะครับผม ชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไปนะครับ นี่ ไอ้น็อตนำ อุ้ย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  อุ้ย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  โอ้ มีไฟเล่าหอมตัวนี้ ไม่ใจไฟเล่าแต่ย่ำเดียวน็อตวะ นี่ครับ ออกเดินทางต่อแล้วทีนี้ โอ้กดควันซะอีก ดูครับโดนไปครับ โอ้โห ไฟด่วนด้วย พวก เขาเห็ดทางเด้อนอนเขาเห็ดทางเด้อมองนั่นนะ ใช่ล่ะโทรศัพท์คือบ่โทรมาล่ะ โอ้ตายแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหามันกันครับ โทรหาพี่เดียวกันตอนนี้อยู่ในสายกันสามคันนะครับผม ไอ้ไอ้บอกบักน็อตแน่นั่น เขาเห็ดทางในตอนนั้นน่ะ เออไปไปไป มันเป็นทางทางบดีแห้งในหมองน่ะ หมองสุดน่ะ เออเนี่ยต้นนาน่ะ ต้นนาน็อต เบาเบาเบาๆค่อยๆลง นี่ละมองนี่ละทางไม่ค่อยดีเออค่อยๆหยอดลง เอา ไป ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ นี่เขียงเนื้อเขียงเนื้อ <laughs> ช่วงนี้ออกจากสุวรรณมาเขาทำทางนะครับผมให้ระวังนะครับ ไปเรื่อยๆ แม็กอะไรบ่ แม็กอะไรบ่เหลือได้ โอ้อะไรหนาบ่ครับ โอ้ย บ่มีแล้ว นี่ครับ ออกเดินทางต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ไปเรื่อยๆทางช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเขาก็ทำเสร็จเดี๋ยวเราก็ได้วิ่งสบายแล้วครับทีนี้เป็นสี่เลนนะครับ